เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย เฮ้ยรอกูด้วยเฮ้ย ไม่ทันแล้วชิบหายแล้ว ทันแล้วนี่โอ้ย เอาไป อ้าว เฮ้ยโย่มานี่เลย หยุดอย่า นี่แย่เรียนเนี่ย อะไรวะกูพูดไปดูเรื่องเลย ไม่พูดไปดูเรื่องเลยจ้ะ นี่ไง ตรงเนี้ย กูไม่เอาอย่า นี่แนวใส่ส้มสีฟ้าไปไอ้มานี่เลยเหือ เฮ้ดีใจจริง กลับด้านดีกว่า เฮ้มึงโดนแน่ โอ้ยมึงโดนคนอื่นเนี่ยจะเปล่า เฮ้ยตัวหนึ่งนะแก เราปล่อยไปเพื่อนเอาเลย ตกสิวะ เฮ้ฉันมั่นใจว่าจะต้องชนะแน่ๆงั้นเหรอ มึงคอยดูแล้วกัน ว้ายว้าย เฮ้ยไปกลัวเลยคุณสามเดียว โอ้สุดยอดเลย กดไลค์หรือไหมกดไลค์เลยส่งให้ ขอบคุณนะ เอ้ยอะไร เอ้ยประสบนี่เอ้ย เว้ยเปิดประตูได้ไหม เราไม่สามารถเปิดได้นะ แต่เราสามารถขาย ได้